สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองของนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกคนนะคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัชราพร ภักดี หัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอเป็นตัวแทนของบุคลากร และก็นักศึกษาปัจจุบันทุกคนกล่าวต้อนรับและแสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะ และที่สำคัญที่สุดขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจและเชื่อมั่นส่งลูกหลานของท่านมาเรียนกับพวกเราค่ะ มีประเด็นสำคัญที่ต้องการชี้แจงท่านผู้ปกครองดังต่อไปนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนค่ะ จากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ รายวิชาส่วนใหญ่ก็จะจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ก็คือมาเรียนที่มหาวิทยาลัย มีการจัดกิจกรรมในห้องปฏิบัติการ แล้วก็มีการนำนักศึกษาออกภาคสนามนะคะ แต่การจัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็จะอยู่ภายใต้มาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนั้นขอให้ท่านผู้ปกครองมั่นใจได้ว่าลูกหลานที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัย มาเรียนที่สาขาวิชาจะมีความปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ประเด็นที่สองนะคะก็คือเรื่องของเส้นทางอาชีพค่ะ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ลูกหลานของท่านอยู่กับพวกเรา เขาจะได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวิชาการ เขาจะได้รับการฝึกฝนทักษะวิชาชีพโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมผ่านการปฏิบัติจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ แล้วก็การศึกษาภาคสนาม ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาจะรับการฝึกฝนทักษะวิชาคน ที่จะทำให้เขาเรียนรู้ที่ทำงานกับคนอื่นร่วมกันเป็นทีม มีความอดทน รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และที่สำคัญก็คือมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวมค่ะ กิจกรรมของหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในหลักสูตรและนอกหลักสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมา ก็เพื่อที่จะให้เรามีความมั่นใจว่าบัณฑิตของเราจบออกไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ เป็นบัณฑิตที่มีความรับผิดชอบต่อตนเอง และเป็นบัณฑิตที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมไทยและสังคมของโลกเราค่ะ จากข้อมูลของบัณฑิตศิษย์เก่าในปีที่ผ่านๆมานะคะ ร้อยละหกสิบของบัณฑิตเราจบออกไปและเข้าสู่ตลาดงานในภาคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นผู้ควบคุมมลพิษในโรงงานอุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพในโรงงาน หรือเจ้าหน้าที่ดูแลระบบความปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ประมาณร้อยละสิบเข้าสู่ตลาดงานภาคราชการ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียนต่อในระดับบัณฑิตศึกษานะคะ และอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาออกมาสร้างงานด้วยตัวด้วยตัวเองเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Smart Farmer เจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวกับการตรวจควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังนั้นท่านผู้ปกครองมั่นใจได้ว่าลูกหลานของท่านที่มาอยู่กับเราจะได้รับการฝึกฝนอบรมสั่งสอนเพื่อให้เป็นบัณฑิต เพื่อให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพแน่นอนค่ะ และประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันค่ะ ถ้าท่านผู้ปกครองมีคำถาม มีข้อสงสัยหรือมีประเด็นปัญหาอะไร ทั้งในอนาคตอันใกล้หรือต่อไปนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะคะ เรามีทั้งอาจารย์ประจำชั้นปี อาจารย์ฝ่ายพัฒนานักศึกษา แล้วก็ดิฉันในฐานะหัวหน้าสาขาวิชา ที่จะที่พร้อมที่จะตอบคำถามหรือคลี่คลายประเด็นต่างๆของท่านผู้ปกครองนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ สี่ สาม สอง ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก ค่ะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นนี้ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ท้ายที่สุดต้องขอกล่าวขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ให้ความไว้วางใจให้ความเชื่อมั่นที่ส่งลูกหลานของท่านมาเรียนกับพวกเรา เราจะทำหน้าที่ของพวกเราอย่างเต็มที่ค่ะ ช่วยกันดูแลทุกคนเนาะช่วยกันดูแลลูกหลานของท่าน เป็นเหมือนกับครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะช่วยกันดูแลทุกคนให้จบออกไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ